รับปีกผีเสื้อไปณ บัดนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงาน ท่านประธานพร้อมรัฐมาแล้ว และแล้วเขาก็ลำผีเสื้อ
ผีเสื้อด้วย
เดี๋ยว ไม่ได้ คุณต้องลำออกมาด้วย คุณต้องลำออกมาด้วย และแล้วรับปีกผีเสื้อ
กลัวอะไรเนี่ย สองครับปีกผีเสื้อ
ตัวส่งยึดเข้าไปเสื้อ ตัวส่งอะไรนะ
สองคุ้ง สองผีเสื้อคุ้ง
ส่งผีเสื้อผีเสื้อลำยังไงผีเสื้อ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มันดี
มันดีอ่ะในระหว่างนี้มีใครจะมอบรางวัลให้กับท่านประธานของเราไหมครับ
ครับผม
บอกแล้วก่อนจะออกต้องทะเลาะกับแม่มันก่อน ไปลูกรับรางวัลลูก
ไปรวม
รับรางวัล
รวมกันเลย
เต้ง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  รับรางวัลก่อนลูก รับรางวัลก่อน เจ๋งเลย
ก้มหน่อยก้มหน่อย
ครับ
โอ้โห ครับ โอ้โห แม่ให้รถคันหนึ่งเลยนะ
ท่านที่เอาของเล่นมาแอบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันไม่เอาตังค์ครับ
แอบไว้ก่อนนะ
ครับ
คราวนี้ไม่มองตังค์แล้วมองแต่รถอะ
โอ้โหได้รางวัลเยอะเลยเต็ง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 
มันเห็นแล้วแหละโอ้โหเรียกเข้ามา
อะไรไส้ไก่แล้ว
ยืนรับรางวัลนิ่งๆก่อนนะลูกนะ
ครับผม
อย่าเพิ่งทิ้งเงินนะลูก
ใจเย็นลูกเอาตังค์ก่อนลูกใจเย็นก่อนลูก รับตังค์ก่อนแล้วค่อยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปลูก ขอบคุณมากครับ
มึงว่าถ้ามนรักอยู่จะตีหรือว่าจะยิ้มอ่ะ
ว่านั่งขำ ขอบคุณมากครับ สุดยอดมาก เห็นไหมบอกแล้วเขาออก
ขอบคุณครับด้วยพี่เอ็ม
ไอ้หนูเอาตังค์ก่อนลูกหนูเอาตังค์ก่อนลูก เฮ้ย ผมละ ขอบคุณมากครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านเลยนะครับใจเย็นลูกได้ขี่แน่นอนลูก อ่ะ
ใจร้อน
ใจร้อนใจร้อนอยากขี่ ขอบคุณมากครับ นี่แหละครับวันนี้เขาออกแค่นี้แหละครับ